หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวของหนึ่งในนักเตะที่กลายมาเป็นอีกหนึ่งขวัญใจแฟนบอลในเวลาอันรวดเร็วอย่างทางไรอันกราเวนแบกกันก่อนเลย เมื่อเขาเพิ่งย้ายมาจากทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยสนนราคา 40 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 34 ล้านปอนด์ แรกเริ่มเดิมทีมันก็ดูเหมือนว่าทีมของเราจะชวดได้ตัวเขาแล้วหลังจากทางบาเยิร์นไม่ต้องการปล่อยตัวนักเตะแต่มันเป็นทางโทมัสทูเคิลนายใหญ่ของพวกเขาที่ยืนกรานว่าเจ้าตัวไม่อยู่ในแผนการทำทีมแต่ไม่สุดท้ายแล้วยอดทีมแห่งแคว้นบาวาเรียตัดสินใจยอมขายเขาให้กับทีมของเราในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนปิดตลาดเมื่อช่วงซัมเมอร์ ทั้งนี้จากการที่กราเวนแบกไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามมากนักกับทางบาเยิร์นก็ทำให้เขาต้องใช้เวลาเรียกความฟิตอยู่พักใหญ่แต่ก็ได้รับโอกาสจากทางเยอร์เกนคล็อปมากขึ้นเรื่อยๆมาตามลำดับ แต่แม้กระนั้นแทบจะทุกครั้งที่เขาได้รับโอกาสลงสนามเจ้าตัวก็ตอบแทนความไว้วางใจด้วยผลงานที่สุดยอดจนพิสูจน์แล้วว่านี่คืออีกหนึ่งดีลที่แสนจะคุ้มค่าสำหรับทีมของเราอย่างแท้จริง ล่าสุดทางโอเว่นฮาร์กรีฟอดีตห้องเครื่องชื่อดังของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่อริตลอดกาลของเราก็มากล่าวยกย่องฟอร์มการเล่นของทางกราเวนแบกโดยเช่นเดียวกันและนำตัวเขาไปเปรียบเทียบกับทางพอลป็อกบามิดฟิลด์เฟรนช์แมนในสมัยที่เจ้าตัวอยู่ในช่วงพีคของเส้นทางอาชีพและครั้งหนึ่งเขาก็เคยเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกมาแล้วอีกด้วย ผมรู้ว่าการที่ผมออกมาพูดแบบนี้มันอาจจะทำให้แฟนบอลของลิเวอร์พูลรู้สึกไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าใดนักหรอกนะฮากรีฟกล่าว อย่างไรก็ตามจากมุมมองส่วนตัวของผมแล้วกราเวนแบกทำให้ผมนึกถึงทางพอลป็อกบาในตอนที่เขายังคงอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของตัวเองเลยนะแล้วผมก็เชื่อว่าดาวเตะวัย 21 ปีไม่ได้มีดีเพียงแค่นี้เราจะยังได้เห็นอะไรจากเขาอีกมากมาย ไหนๆก็พูดถึงนักเตะใหม่ที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูอีกคนหนึ่งที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวางกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางโดมินิกโซบอสไลมิดฟิลด์ทีมชาติฮังการีที่ในเวลานี้เขาได้กลายมาเป็นแกนหลักสำคัญในแดนกลางของทีมเราที่จะขาดเสียไม่ได้ไปแล้วทั้งๆที่เจ้าตัวเพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามล่าสุดทางคารัมสไตน์เพื่อนร่วมทีมชาติฮังการีของเขาที่ในตอนนี้ลงเล่นให้กับทางบาร์นสลีย์ในลีกวันของประเทศอังกฤษก็ลงมาการันตีคุณภาพของดาวเตะวัย 23 ปีรายนี้ด้วยอีกเสียงหลังจากเขารู้ดีถึงฝีเท้าของเพื่อนร่วมทีมชาติรายนี้เป็นอย่างดีและได้ชี้ชัดลงมาเลยว่าโซบอสไลมีคุณสมบัติทุกอย่างพร้อมที่จะก้าวขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์ได้ การได้มีโอกาสลงเล่นเคียงข้างกับโดมินิกโซบอสไลถือเป็นประสบการณ์ที่มีความล้ำค่าและน่าเหลือเชื่ออย่างยิ่งสำหรับตัวของผมเองเลยนะสไตล์ให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Sky Sport สื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษ ผมก็แค่ชื่นชอบการที่ผมได้ลงเล่นร่วมกับเขาในนักเตะระดับเดียวกันกับเขาเพราะเขาคือแข้งระดับซุปเปอร์สตาร์อย่างแท้จริง การได้เล่นกับเขามันทำให้คุณสามารถรู้ได้ในทันทีเลยว่าเขาเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพและมีความสามารถซึ่งแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงกับนักเตะคนอื่นๆทั้งหมด เรารู้ได้เลยว่าเขามีความเก่งกาจขนาดนั้นและเขาก็มีแต่จะเก่งขึ้นในทุกๆวันเขาเป็นผู้เล่นระดับท็อปแค่การมีเขาอยู่ในทีมมันก็ทำให้เรารู้สึกเป็นทีมที่ดีขึ้นมาได้ เขาช่วยให้เราคว้าชัยชนะมาได้มากมายและหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะช่วยนำพาเราไปสู้ศึกยูโรร่วมกันได้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมาเมื่อทีมของเราบุกไปคว้าชัยชนะเหนือทางบอร์นมัธมาได้2-1 ในศึกคาราบาวคัพรอบ 16 ทีมสุดท้ายและฮีโร่ในเกมนี้ก็คือดาร์วิน นูนเยสที่สวมบทเป็น super sub ลงสนามมาเป็นตัวสำรองก่อนจะพังประตูชัยสุดสวยให้กับทีมของเรา นั่นทำให้อันโดนี อิราโอรานายใหญ่ของทางบอร์นมัธออกมากล่าวชื่นชมนูนเยสเป็นการพิเศษหลังจากทีมของเขาก็ต่อสู้กับลิเวอร์พูลได้ดีแล้วแต่ก็มาเจอกับความสุดยอดของดาวยิงทีมชาติอุรุกวัย ผมคิดว่าเราเล่นกันได้อย่างสูสีมากๆเลยนะ อิลาโอรากล่าว มันมีอยู่ช่วงหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครึ่งเวลาหลังที่ดูเหมือนว่าเกมน่าจะมาเข้าทางทีมของเราแล้ว เราได้เปรียบในเรื่องของลมในช่วงครึ่งเวลาหลังแต่เราก็ต้องดิ้นรนอย่างหนักเช่นเดียวกันในการแข่งขันครึ่งเวลาแรกมันยากลำบากจริงๆเมื่อคุณต้องไปเล่นต้านลมแบบนั้น มันทำให้เราไม่สามารถเล่นบอลยาวแบบที่เราตั้งใจเอาไว้ได้ และทั้งสองทีมต่างก็เจอกับความยากลำบากในการขึ้นเกม แต่แน่นอนว่าในช่วงที่เราเดินหน้ากดดันพวกเขา เราเองก็มีโอกาสที่จะทำประตูเพิ่ม และมีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะในเกมนี้ได้เหมือนกัน แต่ท้ายที่สุดมันก็คือดาร์วิน นูนเยสที่ได้ก้าวขึ้นมา และประตูของเขาก็สร้างความแตกต่างได้อย่างสิ้นเชิง ผมยอมรับเลยว่านั่นเป็นการยิงประตูที่สุดยอดมากเลยนะ และบางทีมันก็มาถูกที่ถูกเวลาเสียด้วย เพราะมันเกิดขึ้นในช่วงที่ลิเวอร์พูลกำลังเล่นได้ย่ำแย่ที่สุดในเกมนี้เลย มันทำให้พวกเขาสามารถคว้าชัยชนะไปครองได้ มาพูดถึงเกมคาราบาวคัพเมื่อคืนที่ผ่านมากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาอัปเดตทีมเต็งแชมป์ในรายการนี้กันบ้างดีกว่า หลังจากสโมสรยักษ์ใหญ่หลายต่อหลายทีมพาเหรดกันตกรอบไปเกือบหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปืนใหญ่อาร์เซนอลและไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ นั่นทำให้ทีมวางที่เหลืออยู่ในตอนนี้มีเพียงแค่ลิเวอร์พูลของเราที่สามารถกรุยทางผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศได้สำเร็จ เช่นเดียวกันกับทางเชลซีและนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ทั้งนี้ผลการประกบคู่ในการแข่งขันรอบ 8 ทีมสุดท้ายก็ได้ออกมาแล้ว ซึ่งทางเชลซีก็จะต้องไปตัดกันเองกับทางนิวคาสเซิลทำให้มันการันตีแน่นอนแล้วว่าจะมีอีกหนึ่งบิ๊กทีมที่ต้องจอดป้ายเพียงแค่รอบนี้ ส่วนลิเวอร์พูลของเราจะได้กลับไปลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยอีก 2 คู่ที่เหลือจะเป็นการพบกันระหว่างทางเอเวอร์ตันกับฟูลแลมและพอร์ตเวลกับทางมิดเดิลสโบร อย่างไรก็ตามจากผลการแข่งขันและผลการประกบคู่ดังกล่าวข้างต้น มันก็ทำให้บ่อนรับพนันอย่างถูกกฎหมายที่ประเทศอังกฤษ ออกมายกย่องให้ลิเวอร์พูลของเรากลายมาเป็นทีมเต็งหนึ่งที่มีโอกาสมากที่สุดในการเข้าป้ายคว้าแชมป์คาราบาวคัพในฤดูกาลนี้ ด้วยอัตราต่อรองแทง 2 จ่าย 7 ไม่รวมทุน โดยตัวเต็งอันดับที่ 2 กลายมาเป็นทางเชลซีที่อัตราต่อรองแทง 1 จ่าย 5 ไม่รวมทุน ขณะที่ทางนิวคาสเซิลที่โชว์ฟอร์มเทพยำใหญ่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาถึง 3-0 ในรอบที่ผ่านมา กลายมาเป็นตัวเต็งลำดับที่ 3 ที่อัตราต่อรองแทง 2 จ่าย 11 ไม่รวมทุน ก่อนจะเป็นทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่มาเป็นเต็ง 4 ที่อัตราต่อรองแทง 1 จ่าย 14 ไม่รวมทุน ไปกันต่อเลยกับอีกหนึ่งประเด็นข่าวใหญ่ที่สุดที่ถูกตีออกมาเมื่อช่วงบ่ายวันนี้กับเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราเพิ่มเติมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแดนกลางกันบ้าง ย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหนึ่งในนักเตะที่เราหมายตาอยากจะได้ตัวมาร่วมทัพก็คืออังเดร ทรินดาเดมิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติบราซิลจากสโมสรฟลูมิเนนเซ่ทว่าในตอนนั้นต้นสังกัดของเขาปฏิเสธการปล่อยตัวเขาออกจากทีมเพราะอยู่ในช่วงกลางซีซั่นของลีกบราซิลและต้องการจะให้อังเดรอยู่ช่วยทีมสู้ศึกโคปาลิเบอร์ตาโดเรส ซึ่งล่าสุดพวกเขาก็ทำตามภารกิจที่ตั้งใจไว้ได้สำเร็จแล้วกับการกรุยทางผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับทางโบคาจูเนียร์สโมสรยักษ์ใหญ่จากประเทศอาร์เจนตินาและมีโปรแกรมชิงดำกันในวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้ นั่นหมายความว่าไม่ว่าท้ายที่สุดผลการแข่งขันจะออกมาเป็นเช่นไรฟลูมิเนนเซ่ก็พร้อมที่จะปล่อยตัวอังเดรหลังจากลีกบราซิลจะปิดฉากลงในช่วงสิ้นปีนี้ซึ่งนั่นก็จะตรงกับช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวของลีกยุโรปในเดือนมกราคมพอดี ล่าสุดมันก็ได้มีความคืบหน้าในประเด็นนี้ออกมาเมื่อทางฟรองซัวพราตูนักข่าวสายหงส์ได้ออกมารายงานข่าวว่าในตอนนี้ทีมของเราสามารถบรรลุข้อตกลงทางวาจากับอังเดรได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ยังต้องรอขั้นตอนของการลงนามอย่างเป็นทางการต่อไป ขอยืนยันว่าอังเดร ทรินดาเดได้ตอบตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางลิเวอร์พูลด้วยวาจาเรียบร้อยแล้วพราทูโพส มันยังไม่มีการเซ็นสัญญากันอย่างเป็นทางการมันมีบางสโมสรที่ติดต่อไปหาตัวแทนของเขาแต่ก็ไม่ได้มีความคืบหน้าใดๆออกมาเพิ่มเติมในช่วงเวลานี้นะ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ